โอเคครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการเขาเรียกว่า สาธิตนะครับ ตัวแปรแบบ ref แล้วก็การสร้างฟังก์ชัน method ขึ้นมา แล้วก็เรียกที่ด้านบนนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่ามาพูดเกี่ยวเรื่องของ การสร้างตัวแปรประเภทหนึ่งนะครับ ที่เป็นลักษณะแบบเขาเรียกว่า Object นะครับ ก็ ผมจะทำการ พิมพ์คำว่า constant นะครับ แล้วก็ให้เป็นคำว่าอาจจะเป็นคำว่า account แล้วกัน นะครับ เท่ากับ reactive ครับ อันนี้ reactive จริงๆ มันมีตัว snippet ให้นะ แต่ว่า ผมขออนุญาตยังไม่ใช้ก่อนนะครับ ตรงนี้เราจำเป็นต้องทำการ import ประเภทตัวแปร reactive ด้วยนะครับ โอเคนะ ก็ reactive เนี่ย เวลาเราจะใส่ค่าเข้าไปเนี่ยนะครับ เราสามารถใส่เลข2ได้ไหมนะครับ ลักษณะที่เป็นลักษณะเหมือนกับตัวแปร primitive ได้ไหม มันจะไม่รับนะครับ ตัว reactive เนี่ยจะบังคับว่าต้องเป็น object ขึ้นไป ก็คือต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พูดง่ายต่างจาก ref ref เนี่ยมันเป็นลักษณะออกแบบมาให้สามารถรับค่าที่เป็นลักษณะ ทั้ง object หรือตัวแปร primitive ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด reactive เนี่ยออกแบบมาให้รับเป็น object เท่านั้นนะครับ คราวนี้ ในกรณีนี้ผมก็จะมโนว่าผมอาจจะมี object ตัวหนึ่งที่เป็น username แล้วกันนะ แล้วก็ระบุข้อมูล username เข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ให้เป็นคำว่าอะไรเดียวเช่นเป็น admin นะครับ แล้วก็ password นะครับ ก็ ให้ เป็นคำว่านะครับ อันนี้เท่าที่ต้องมานี้นะครับ password ให้เป็น 1 2 3 4 จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะ object นะครับ คราวนี้ผมจะทำการเขาเรียกว่า return ออกไปนะครับ แล้วก็ดูว่าผมจะสามารถอ่านค่ามันได้ไหมนะครับ ก็ ผมจะมาที่ตรงนี้ ผมอาจจะใส่ hr นะครับ เพื่อมันทำการ ใส่ตัวขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เหมือนกับเป็นเส้นแบ่ง อันนั้นผมก็จะพิมพ์ debug เจ้าตัว account ของผมเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ account ใน Vue เนี่ย เวลาที่เราอ้างตัวแปร object เนี่ย มันมีจุดเด่นอย่างหนึ่งครับ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้อง <coughs> เขาเรียกว่าไงเดี๋ยว ใส่เป็นคำว่า json.stringify มันสามารถทำการถอด object ออกมาให้เลย ถ้าเกิดเรามองเป็น object มันจะทำการ gen มาเป็น object เราเลยนะครับ เป็น JSON ให้เราเลย ก็ผมจะทำการ yarn serve นะครับ เพื่อดูว่า ผมสามารถดึงค่าที่เป็นลักษณะ ตัวแปรสร้างมาจาก Reactive ได้จริงไหมนะครับ ผมก็จะมาที่ตรงนี้แล้วก็ refresh ดู ก็จะเห็นว่า account นะครับ username เท่ากับ admin password เท่ากับ 1234 นะครับ ก็จะเห็นว่ามันสามารถ debug ได้สามารถดึงค่าได้นะครับ คราวนี้ ถัดมาก็คือว่าเอ๊ะถ้าเกิดผมต้องการจะเปลี่ยนแปลงค่ามันล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไง ผมจะทำการสร้างปุ่มมาสักปุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับมโนว่ามันคือปุ่ม reset แล้วกันนะครับ ก็คือ clear ก็อาจจะเป็นคำว่า clear นะครับ แล้วก็ on click นะครับ clear นะครับ account แล้วกัน นะครับ แน่นอนเราก็ต้องสร้างเจ้าตัวฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ชึบชึบชึบนะครับ ประกาศเป็น arrow function นะครับแบบนี้ arrow function คือมีลูกศรนะประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆมันมีประโยชน์ของมันอยู่ แต่ว่าผมไม่ขอกล่าวถึงประโยชน์ในคลิปนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่ไฮไลท์ของเรื่อง Vue 3นะครับในซีรีส์ชุดนี้เราจะพยายามทำให้เห็นภาพว่าการที่เราจะเริ่มเขียน Vue ด้วย Vue เวอร์ชัน3เราต้องทำยังไง นะครับ อันนี้ก็จะคอมมาแล้วก็ใส่คำว่า on click clear button เข้าไป ผมก็จะทำการเคลียร์ค่าที่มีอยู่ในนี้ถูกต้องป่ะเอาละวิธีการเคลียร์ไงแหละแล้วก็ account ครับ แล้วก็อะไรนะครับ ก็ dot ครับ username ตรงนี้เนี่ยข้อแตกต่างของเจ้าตัว reactive คือคุณไม่ต้อง dot value เพราะมันมองว่าตัวมันเองเนี่ย คือเป็นเหมือนกับ value อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นคุณสามารถที่จะทำการเปลี่ยนแปลงค่าโดยตรงจากนี้เลยนะครับ dot นะครับ แล้วก็ password เท่ากับ โอเคนะ คราวนี้ก็มาดูว่ามันได้ผลจริงไหมนะครับ ก็โอเค ผมก็จะ refresh ก่อนนะครับ ผมขออนุญาตปิดไอ้ตรงนี้กัน ก็ผมจะกดเคลียร์นะครับ ดูซิว่าตรงนี้จะเปลี่ยนแปลงตามไหม โอเคนะ ก็เปลี่ยนแปลงตามนะครับ ก็พูดง่ายๆคือ ref แล้วก็ reactive เนี่ยเป็นตัวแปรนะครับ เป็นวิธีการสร้างตัวแปรที่เขาเรียกมี side effect กับตัว template แต่เพียงแค่ว่า reactive เนี่ยมันจะเหมาะกับเจ้าตัว object นั่นเอง โอเคไหมนะครับ มันจะเหมาะกับเจ้าตัว object นะครับ จุดสังเกตก็คือคุณไม่ต้อง dot value คราวนี้คำถามก็คือว่าถ้าเกิดผมไม่เขียนแบบนี้เนี่ย นะครับ ผมเขียนเป็นลักษณะคือยัด object ชุดใหม่ให้มันได้ไหม นะครับ ก็คือเป็น account นะครับ แล้วก็เท่ากับอย่างนี้เลย ได้ไหมนะครับ account แล้วก็อาจจะเป็น username นะครับ ผมขออนุญาตที่จะ copy ตัวบนมาดีกว่า อย่างนี้ <coughs> นะครับ แล้วก็เคลียร์ค่าให้มันได้เลยไหม <coughs> ทันไหม นะครับ จะเห็นว่าไม่ได้แน่นอนเพราะอะไร เพราะเขาเป็น constant นะครับ แต่เราก็มานั่งเกิดคำถามว่าถ้าเกิดผมต้องมานั่งเซตทีละตัวทีละตัวเงี้ยแล้วถ้าเกิดแบบประมาณว่าผมมีหลาย field เงี้ย เวลาผมจะเคลียร์ทีนี่ผมไม่บัน dot กันอ้วกเลยเหรอนะครับ ผมต้องการจะให้แบบเคลียร์ทุกอย่างอาจจะเป็น object โล่งๆนี่ด้วยซ้ำนะครับ ผมจะทำยังไงล่ะนะครับ ก็ในคลิปหน้ามีคำตอบครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ